ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งลู่ทางในการทำรายได้ให้ เป็นต่อยอดนะครับ วิทยากรสามารถให้ความรู้ได้เต็มที่เลยนะครับเราสงสัยตรงไหนเราก็ถามทางวิทยากรก็สามารถตอบให้เราได้หมดนะครับถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันที่น่าน่าสนใจที่จะต้องมาเรียนนะครับ ครับก็ชื่อวินนะครับ ปกติก็ทำอพาร์ตเมนต์ครับพวกแล้วก็ทำพวกทรัพย์คุมความดีรีโนเวทบ้านขายบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งลู่ทางในการทำรายได้ให้ เป็นต่อยอดนะครับ ก็คือเราทำด้านอสังหามาอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราสามารถทำพวกขายฝากด้วย ถ้าสมมติว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ที่ดีเหมือนกันครับผม หลังจากจบไปเราก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เราควรต้องระวังในการที่เราจะไปรับจำนองหรือว่าขายฝากเนี่ย เราต้องระวังอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แบบไหนกระบวนการในการทำเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก่อนที่เราจะรับจำนองขายฝากเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อ๋อวิทยากรรู้สึกว่า สามารถให้ความรู้ได้เต็มที่เลยนะครับเราสงสัยตรงไหนเราก็ถามทางวิทยากรก็สามารถตอบให้เราได้หมดนะครับ บรรยากาศค่อนข้างสบายๆเพื่อนฝูงก็รู้สึกว่าดีเป็นกันเองครับผม จริงๆผมว่าถ้าสนใจด้านอสังหาหรือว่าทำขายฝากหรือว่าเอ่อสร้างบ้านขายครับถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันที่น่าน่าสนใจที่จะต้องมาเรียนนะครับ เพราะว่าทางวิทยากรก็เป็นผู้มีความรู้แล้วก็เป็นคนที่ทำทำจริง ยอดเยี่ยมมาก
นี่ขอบคุณครับ
<laughs>